สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลกันแบบเน้นๆ ที่เด็ดบอลวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับแมนซิตี้พบกับฟูแล่ม เวลาตี 2:30 นาที เรือใบสีฟ้าคึกจัดหวังขยี้เจ้าสัวน้อย ยืดสถิติคมมิดเพื่อไล่บี้จี้จมูกจ่าฝูง แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมฟูแล่ม โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งโชว์ความเก๋าด้วยการบุกไปเฉือนชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์2-1 โดยได้ประตูชัยนาทีสุดท้ายจากเออร์ลิงฮาแลนด์ชัยชนะนัดนี้ช่วยเรียกความมั่นใจกลับมาได้อย่างมาก หลังจากช่วงก่อนหน้ามีสะดุดไปบ้าง สภาพทีม เบอร์นันโดซินวาสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามและทำประตูได้ในนัดล่าสุด รวมถึงรูเบนดิอาสที่ฟิตกลับมาคุมแนวรับแล้ว ส่วนอื่นๆ ยังคงต้องรอเช็คอาการของอับดูโคดี คูซานอฟกองหลังดาวรุ่งที่มีอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ ขณะที่เยเรมีโดกู ยอสโก กวาดิโอลา และมาเตโอ โควาซิช ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน และไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ทางฝั่งฟูแล่มภายใต้การนำของมาโกซินวา อยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างแกว่ง ล่าสุดเพิ่งพลาดท่าพ่ายคาบ้านให้กับเอเวอร์ตัน 1-2 ทั้งที่ครองเกมได้ดีกว่าในช่วงแรก ปัญหาหลักที่เห็นได้ชัดคือความผิดพลาดส่วนตัวและการขาดความเฉียบขาดในแดนหน้า สภาพทีมตัวหลักที่หายไปซาซาลูคิชยังมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ส่วนออสการ์บอบและทอมแคนนี่ก็ยังบาดเจ็บ ดูแล้วเกมนี้แม้ว่าฟูแล่มจะมีรูปเกมที่ดูดี และสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้จากสถิติที่มักจะมีสกอร์เกือบทุกนัด แต่การมาเยือนแมนซิตี้ที่กำลังกระหายแต้มเพื่อไล่ล่าตำแหน่งจ่าฝูงเป็นงานที่ยากเกินตัวไปหน่อย ทีเด็ด ฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าพบกับไบรตัน เวลาตี 2:30 สิงห์พระยองหวังคืนฟอร์มเก่งกู้วิกฤตเกมเหย้ารับมือนกนางนวลที่กำลังระส่ำระสายหนัก แอสตันวิลล่าเตรียมเปิดสนามวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมไบรตัน โดยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าทีมของอูไนเอเมรี่พึ่งบุกไปเจ๊าบอร์นมัธมา1-1 ทำให้ปัจจุบันพวกเขายังคงรั้งอันดับ 3 ของตาราง แม้ฟอร์มช่วงหลังจะเริ่มมีแกว่งให้เห็นบ้าง ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 จาก 6 นัดหลัง แต่จุดแข็งคือการเล่นในบ้านและการมีเกมรุกที่หลากหลาย สภาพทีมออลลี่ วัตกินส์กองหน้าตัวเก่งมีอาการบาดเจ็บรบกวน และต้องรอเช็คความฟิตจนนาทีสุดท้าย หากลงไม่ได้คาดว่าแทมมี่ อับราฮัมหรือมอร์แกน โรเจอร์สอาจต้องขยับขึ้นไปยืนหน้าเป้าแทน นักเตะบาดเจ็บมียูริทีลมันส์ จอห์นแม็กกิน และบูบากาคามาราจะพลาดเกมนี้แน่นอน ทางฝั่งไบรตันของฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นายใหญ่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเล็กน้อย หลังไม่ชนะใครมา 4 เกมติด ล่าสุดแพ้คู่ปรับสำคัญอย่างคริสตัลพาเลซ0-1 ปัญหาหลักคือครองบอลเยอะแต่จบไม่ลง สภาพทีมตัวหลักที่หายไปจะยังไม่มีชื่อของอายาริ อดัมเว็บสเตอร์ที่ยังบาดเจ็บ ต้องเช็คฟิตมีคารุมิโตมะและโซลี่มาร์ชสภาพร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ ดูแล้วเกมนี้วิลล่าจะใช้ความนิ่งและการเข้าทำที่รวดเร็วเป็นอาวุธหลัก ขณะที่ไบรตันจะพยายามครองบอลกดดัน แต่การขาดความเฉียบคมของทีมเยือนอาจเป็นจุดตัดสินเกม ไบรตันมีความอันตรายพอที่จะเจาะตะข่ายวิลล่าได้ แต่ปัญหาคือเกมรับที่มักจะสมาธิหลุดในช่วงท้ายเกมทำให้เกมนี้เป็นเกมที่สูสีและมีโอกาสแบ่งแต้มกันไป ทีเด็ดฟันธงไบรตัน คู่สุดท้ายของวันนี้คริสตัลพาเลสพบกับเบอร์ลี่เวลาตี 2:30 ปราสาทเรือนแก้วหวังขยี้ซ้ำเดอะคลาเรสจมดิ่งโซนแดง ลุ้นคว้าชัย 2 นัดติดกู้วิกฤตเกมเหย้า คริสตัลพาเลสเตรียมเปิดสนามเซลเฮิร์สพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเบอร์ลี่ โดยเจ้าบ้านคริสตัลพาเลสภายใต้การนำของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้เต็มกระเป๋าหลังจากบุกไปเฉือนชนะไบรตัน1-0 ในเกมดาร์บี้แมตช์นัดล่าสุด ชัยชนะครั้งนี้หยุดสถิติเลวร้ายที่ไม่ชนะใครมาหลายนัดลงได้สำเร็จ แต่โจทย์ใหญ่คือการกลับมาคว้าชัยในบ้านให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 8 เกม สภาพทีมทีมจะยังไม่มีเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เช็คดูกูเร่ที่ยังไม่พร้อมลงสนาม นอกจากนี้ไดจิคามาดะและนอนฟิลิปมาเดต้ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวน ทางฝั่งเบอร์ลี่ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์กำลังตกที่นั่งลำบากเล็กน้อย หลังพ่ายเวสต์แฮม0-2 ในนัดล่าสุด แม้จะครองบอลได้มากกว่า แต่ปัญหาเดิมๆคือความผิดพลาดในเกมรับ และการจบสกอร์ที่ไม่เด็ดขาดทำให้พวกเขายังจมอยู่ในพื้นที่สีแดง สภาพทีมจะขาดเซกิอัมดูนี จอร์แดนเบเยอร์ คอนเนอร์โรเบิร์ตส์ และไมค์เทรเซอร์ที่ยังไม่พร้อม ดูแล้วเกมนี้แม้ว่าพาเลสจะไม่ใช่ทีมที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงหลัง แต่ความมั่นใจจากชัยชนะนัดล่าสุดจะช่วยให้พวกเขากล้าเล่นมากขึ้น ประกอบกับเบอร์ลี่มาเยือนในสภาพที่ไม่สู้ดีในเกมนอกบ้าน น่าจะทำให้เจ้าบ้านหาช่องเข้าทำได้ไม่ยาก แต่ด้วยปัญหาแนวรับที่เปราะบางของทีมเยือนอาจทำให้พวกเขาต้านทานแนวรุกของเจ้าถิ่นไม่ไหวตลอด 90 นาที ทีเด็ดฟันธงคริสตัลพาเลส และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เตะเข้ามุมนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ